น้อง นี่สิมาต้มยำหัวปลาคอครับ กินข้าวเที่ยงยังพันกินข้าวอยู่ ต้องปรุงน้ำเรียบร้อยแล้ว ข่าตะไคร้ รากผักชีพริก ผงชูรสเกลือ อันนี้คือหัวปลาคอเขาครับ เอาแต่หัวมันหัวล้วนๆครับ โลนึงน้ำเดือดแล้วเขาเทลงไปเลย สุกแล้วพี่น้อง ซีมละแซ่บแล้ว ต่อไปครับยอดมะขามอ่อน
แต่ได้ย้ายตัวแล้วไม่รู้จักความ เอาให้ประดามออกให้มอไซค์น่ะ
หอมเปรย์ต้นหอมผักชี ใส่ลงไป เสร็จเลยพี่น้องเจอกันตอนกินเลยครับ ซีมอีกตอน พอแล้ว กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมหมดทุกหม่องทุกบอนครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องสองมื้อสามมื้อแล้วฝนตกบ่หยุดบ่เซา อยากนอนกอดแฟนเด้แฟนอยู่ไสวะ ต้มยำหัวปลาคอ เฮาเอาแต่หัวมันเนื้อเฮาบ่เอา
นี่
แจ่วมักเล่น บ่หลายพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
คนแรกว่าจะมาเปิดร้านนั่น
บ่
ใครมาซื้อ
เนี่ย
จริงๆ
<laughs> มีอยู่ไอ้เขมรน่ะแหมมาซื้อกะเพรากุ้ง
อ๋อคนนั้นไอ้คนขาวๆนั่นเหรออ๋อนั่นเปิดร้านขายดี
แซ่บเด้ แหม
ครับเชิญครับลุง
แม่มึงอยากไปกินกัน
ให้เรียกหลายเทื่อเด้โมโหเด้
ก็อยากกินเนี่ยลุงอาทิตย์ก่อนเดี๋ยว
<laughs> เขาบอกว่า คุณกินอึ่งหรือเปล่าบอกกิน อย่าไปกินเผ่าพันธุ์ผมนะ <laughs> อย่าไปกินเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเขา
ฮะ งอกเป็นยัง
เอาเขาบอกเขาเหมือนอึ่ง
จริงๆถ้าปะหน่อยอยู่นี่บ่ได้ติดยากเรื่องเปิดร้านเนาะ มาแล้วก็ได้ขายโลด
ดังที่ละเดี๋ยว
โอ้ยนางโหลดพี่ไอ้กินกินกิน
มาคุณลุงมาพี่
ไปนางก็ลูกแอนไหม
ไปป้าไป
ได้แหละ สีมันสีคือว่าล่ะเป็นที่ปะน้อย
ทางหาเนี่ย
ไม่แม่เรากินแต่หมู
เดินมา
เอาอันนี้หูดีถ่ายหนาที่เลย พ่อแม่ หูดี
จะไปบอกเมียไหมคะ
ผู้ชายเราเป็นไงพี่ถ่ายหนาดิ
ย่ามนาพูดอยู่แล้วมึงอ่ะ
คือให้กินวะ
แจ๊ด เออแค่ก่อน
ไปเลย แม่ทำลงมาด้วย เขาไปซื้อแกน
น้องประดำแม่
อันนั้นเออเขาไป
อืม
มันมีคนนึง เขาไปอันนั้นเนาะ อย่างนั้นนั้น คือว่าแท็กซี่วงวันอะนะอ๋อ อยากบอก
มาเร็วมาเร็วแซ่บแซ่บต้ม
อยากกินหมกปลาน่ะแม่ เอื้อนน่ะเพราะปลานิดเนาะแม่เนาะ
อ่า
แซ่บๆแบบ กินเถอะไม่กินเป็นกินเป็น
มาป้าพี่น้อง
ตัวละ100ตัวมักใหญ่เลยอะ
โอ้ยตัวละ40ก็พอเอาหลดใหญ่โหดก็บ่แซ่บ
อืม
ท้องใหญ่โหดก็บ่แซ่บปลานิด เอาเข้าไปเข้ามา
มาเร็ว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 แซ่บเลย
ส้มตำครับส้มตำ
มาตำสื่อมาให้หน่อยแล้วต้ม
พี่น้องเลย ปีหัวปลาคอใหญ่
ไว้ให้หน่อยก่อนคิดไว้ก่อน
มาพี่น้อยมา
เขาเจ้าขายเฉพาะ ใครจะได้หัวก็เอาแต่หัวแต่พุงก็เอาแต่พุง ปลาคอ
สมัยก่อนนะขายทั้งพุงทั้งหัวเลยเนี่ย
อืม
เป็นชุดของมันไม่ซื้อมาให้คนกินนะโลไม่กี่บาทเอง
น้องยายว่ายังให้ดู
ปั่นเคยไหมนี่เองก็ได้กินที่เนาะ
อืม
ลุงมานั่งพี่ ออกเสียงน้ำผมหน่อยไหม
เอาของลงอนุบาลวะ
เอาบอกกินบนนี่แซ่บเลย
กิน กินน้ำกันอืม
อ๋อนี่ป่าเขาบอกมากินปลาดำ
เอามา ฮะ
ปลาสลิด
เอาปลาสลิดเออเหมือนอีปลาน้อยอร่อยไหม
ก็ว่าอยู่ใครมาทอดแต่เช้าแต่ดึกแค่ว่าน้ำมันปลา
เอ อ ไปกินไม่เป็น
น้ำมันข่าวมันไม่เรียบร้อยเลยจะดำมือ
เอามีแต่ไข่
ว้าว
มีแต่ไข่ปลาน้อยเลยไปกิน
อืม
เอาผู้เดียวสองบวงแล้ววะนะ
เอาปลาน้อยแล้วบ่
อืม
ขอจะบวงนะ
เตรียมมาไว้ให้
เอ
เว้ย
อปลาสลิดนี่นะ
มาท่านได้ตาย
สื่อว่าเอ๊ะที่นี่ข้ามันมาออกคลิปเนี่ย นี่
มาไปดำ
โซ่ที่นี่
ไปมา
โทษป้ากับโบกอก
อันนั้น ปลาสลิดจังซี่ล่ะนิ่มๆมันน่ะมันสิกรอบอยู่เด้เขา
อืม
มาป้ามา
ทอดแต่เช้า เออเดี๋ยวปลาน้อยแล้วจะได้ใส่ข้าว
เนาะ ไปทอดมาอีกนะป้ามันบกรอบเลยนะ
เฮ้ย
อีหลีตัว
มันยังบ่ได้เลยแถวนี้นะ
สิเดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ทาง
ทอดปลาสลิด
ส้มตำเพีย
หมาใครเนาะมาวิ่งอยู่กลางไฟแดงพระโขนงกว่าจะจับได้
ทั้งเส้นทั้งเงา
ข้าวเหนียวนะ
โอ้ย
มานี่ ปิดไว้แห้ง แซ่บบ่สมตำมันเป็นตาบ่แซ่บเนาะ
ครับ
เมียตำแซ่บอยู่แล้วล่ะ
แสดงว่าจักแสดงว่าบ่
อืม
ถ้าจักแล้วนะ
เขาแห้งบ่ได้เด้ <laughs> กระซิบเอาก็ได้แซ่บหรือบ่แซ่บ อยากกินอันนั้นไหม กล้วยบวชชีไหม <laughs>
<laughs> ตะน้ำ ไปอื้อนะจากบาทนะปะ
เออ
เป็นหนึ่งแล้วปะเป็นหนึ่ง
เป็นหยังหึงบ่
บวชมักอื้อให้กินนะ
เอาเฮ็ดเป็น
ให้แซ่บนะ
บวชเด้มาทำ
บ่อันนั้นบ่ บ่สิเฮ็ดอันนั้นทักขยา
นี่มันกินได้บ่
แกงปลาฟ้าใส่ไม่สุก
นะ
อืมบ่
ข้าวเหนียวมาเนี่ยตา
ฮะ
ข้าวเหนียว
น่ะ ว่าแล้ว
อืมยกมาสิคุณลุงอยู่บ่ถึง ข้าวเหนียว
บอก
แม่
ข้าวเหนียวเด้อเนี่ย
ตกใจหมดแน่เบิ่งแน่
หืม
ตกใจหมด
ทานบ่
เอาแล้วมันก็บ่แม่นบ่
มันจะดูดไงผ่าน
ข้าวบ่เห็น
นะมัน บริไฟบริน้ำห้องหมอ
ไม่อะไม่ใช่ เอา
อันไหนนี่กิน
มานี่เลยครับ
แต่ผมจะหมูครับ
อืม
โอ้ยมันไงมันก็มาหนึ่งแล้วนะ หนึ่งตู้ก็หมดปังมันอื่น แรงหนึ่งบักอื้อเลยจ้า เห็นว่ากูเฮ็ดแล้วลงไปข้างในเลย ว่าออกมาได้เลย เนี่ยขายออกมาได้เลยเนี่ย
เอากระมีดยัดลงไปแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นชิ้นน้อยก่อน
บอก
เออ
โง่อีกแล้วกู เนี่ยอื่นโง่เลย
เอาคุณลุง
อืมขอบคุณครับอืม
ที่เป็นตะมันค่ะ
ขอบคุณลุง อืม จ้ะ
อืม
โอ้
กินบัดนี้
กิน
ถ้าเอาเกินละหน่อยมันบ่สะใจเด้
เนื้อกิน
อืม <laughs>
ผ่าไหนคนหา ผ่าต้องแก้ไขหนึ่งเนี่ย ตอนแรกเราคิดไปทางถังขยะไง รู้ตัวอีกทีว่า อย่างนี้นะ
ตามไม่กินอ่ะ อืม
เนื้อมันก็มีพี่น้องแต่บ่ซื้อ มักหัว
กับรถมาพี่โจก็ไม่ออกมานะ
พี่โจก็ไปนอนซนอยู่ในที่ทำงาน
อืม มาแมวกิน
ก็มีแต่เปิด GPS ดูเมียไปถึงไหนถึงไหนแล้วอย่างนี้นะ
อืม อืม แซ่บ อืม ปวดหัว
นี่พี่อันนี้จะไม่น่าดูดิซักผ้าซักแพ
เนี่ย
เล่านี่ไง
เอา
ได้กินให้อย่างเราดูเห็ดดูอย่างโอ้ยจะเป็นเราดูใหญ่
คนไหน
นี่พญาขางของนี่หน่อย
ต้องผอมๆมา
เป็นเราสะอาดสะอาดเนาะ
ซักไม่ได้เลยยังไม่ยอมซักให้เลย
ไม่คนเราเมียซักไม่ซักมันก็บางคนมันก็ไม่ทำจริงเราลงเนาะ
หัวแต่บอกดี
ลงครับ พอลุง
บริการเต็มที่เนาะ
พูดเพราะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เนี่ยนะ ไปดูเขาเมื่อกี้ทีไร
แซ่บตัว
กินกิน
อิ่มแล้วพอแล้วหมดแล้ว
อืม
โอเคขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขกับมีแก่ท่านคำลาไปก่อนสวัสดีครับ